สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กับ Meowcute cat นะครับ แล้ววันนี้จะมาเล่นเกม จะมาเล่น map Raise a Floppa นะครับ เป็นเกมเลี้ยง Floppa นะครับ ที่ทุกคนจะต้องกดนะครับ ให้ได้เงินนะครับ นี่ อ่า โคนะครับ นี่ Floppa นะครับ หนาวก็ต้องซื้อ hot chocolate นะครับ มา มาให้ Floppa กินนะครับ โดยในราคา ห้า บาทนะครับ ถูกๆ นี่แล้วผมก็กดล็อกมาเยอะเลยนะครับ เพราะฟาร์มมานะครับ นี่ เหลือแค่ เอ่อ อย่างต่อไปก็คือ แลบอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ อาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์มาทำอะไรให้อย่างนี้ครับ อ่า แล้วทุกวินาทีมีค่าครับ ก็ผมก็เอาเวลาไปทำเค้กอะไรแบบนี้นะครับ อืมแล้วก็นูโดนูโดฮะผมไม่ได้ใช้นะครับนูโดเอาโอ้โหใช้แต่เค้กนะครับ เค้กคืออาหารชิ้นดีนะครับ นี่ อ๋อ ค่าเช่ายังไม่ ค่าเช่ายังไม่ออกนะครับ อืม อ่า ก็ใช้เอาเค้กออกมานะครับ นี่ แล้วก็ชั้นสองครับ นี่มี มี Floppa ไอซีอะไรสักอย่างนี่แหละครับ เป็น billion เลยนะครับ นี่ ส่วนชั้นที่สามนะครับ ผมฟาร์มมานะครับ นี่ เป็น เอออยู่ไปอีกมิติหนึ่งนะครับ นี่ เป็นโดยการที่เข้านี้ wormhole เอล wormhole machine นะครับ นี่ซื้อมาแล้วนะครับ นี่ ในนี้ก็จะมีคริสตัลนะครับ เอา เอาคริสตัลนะครับ ไปใส่ ไปใส่ในเครื่องทำเครื่องเปลี่ยนให้ Space Crystal นะครับ กลายเป็นทองครับ ทองหนึ่งอันก็หนึ่ง billion เลยนะครับ อืม ก็เยอะอยู่ครับ เห็นนะ นี่หนึ่ง billion นะครับ นี่ แล้วก็ Tesla Coil นะครับ อืมทำให้สามารถเปลี่ยนคริสตัลเป็นทองได้นะครับ เร็วขึ้นครับนี่นี่ อันนี้คือฤดูหนาวนะครับ winter นี่แล้วก็เอาสูตรอันนี้มาอีกนะครับ เค้ก ผมว่าเค้กน่าจะดีที่สุดแล้วครับ อืม หรือเปล่านะครับ อืม ไม่รู้นะครับ ไม่ได้เช็คที่สูตรเท่าไหร่นะครับ นี่ โอ้โห เกือบเกือบเกือบ เค้กเอาไปให้ Floppa กินเลยนะครับ สองร้อย โอ้โห เยอะ จะได้ happiness นะครับ นี่ แล้วก็พร้อมกับปาร์ตี้ด้วยนะครับ นี่ ก็จะเป็นเงิน คูณ คูณประมาณคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้านะครับ ถ้าเกินเส้นสีดำไปใน happiness ครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าขึ้นนะครับ ก็รับเงินด้วยอะไรแบบนี้นะครับ นี่ ผมฟาร์มล่วงหน้าครับ นี่ แล้วก็มันมีรถยาวๆนะครับ ที่อะไรไม่รู้ผมคุยเสร็จก็ได้ของขวัญกลับมาเลยนะครับ โอ้โห ไม่อยากได้ ตอนหลังที่จะฟาร์มนะครับ อืม ก็ไม่ได้อัดเอาไว้นะครับ ฟาร์มอันนี้ อืม พอเอา พอเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ กลับมาที่บ้าน จะมาลองกดดูนะครับ เอเวอร์จีนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับ ไม่นาน โอ้โห เจ้าพวกของบิงกัสนะครับ มาเต็มเลยนะครับ ผมไม่ได้ดูนะครับ อือหือ มัวแต่ทำเค้กนะครับ ทำสูตรเค้ก แล้วก็ไปชั้นบนไปเก็บคิตตันนะครับ นี่ เหลืออีกหลายอย่างเลยนะครับ ประมาณ สามสี่ อย่างนะครับ ถ้าดูแล้ว แต่คลิปนี้อาจจะเหลือ สามอย่างก็ได้นะครับ แล้วก็ ใครที่ เอ่อ เดี๋ยวเอาคลิปหน้านะครับ ผมจะทำ challenge เอ้ย challenge นะครับ เป็น เป็นลงด่าน โอไฮโอนะครับ กับ เอ่อ สุด กับ เดี๋ยวค่อยเฉลยแล้วกันนะครับ กับคนฟิลิปปินส์แล้วก็ใครบางคนที่เชิญมานะครับ ในด่าน Ohio Toilet Tower Defense นะครับ เป็น April Fool Day นะครับ นี่ใครรู้บ้างครับว่า Floppa เมื่อไหร่จะอายุหนึ่งนะครับ ก็บอกด้วยนะครับ เพราะรออยู่นะครับ รอเป็นอายุหนึ่ง สงสัยเขาไม่ทำ นี่ แล้วก็ทำเค้กนะครับ อ่า นี่แล้วก็ เอาเบ็ดตกปลานะครับเบ็ดตกปลา พอดี พอดีซื้อมานะครับก็ เห็นว่ามันดีอยู่นะครับนี่ ตกปลาปื้อพอได้นะครับได้แต่ปลานะครับแต่ปลา นี่ ไม่รู้นะครับว่า เหมือนภาคหนึ่งหรือเปล่าตกปลาไปเรื่อยๆ อันอัน ผมได้แต่ปลานะครับนี่ อ่าเกมนั้นก็ได้ปลาได้เออน้ำแอลมอนด์ด้วยนะครับดีที่สุดก็น้ำแอลมอนด์นะครับแล้วก็ได้เงินแต่ภาคนี้ดูเหมือนว่าจะมีแต่ปลานะครับ ปลานะครับให้ Floppa กินได้นะครับเพิ่ม happiness เอ้ยไม่ใช่ เพิ่มความ เพิ่มความอิ่มนะครับหนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมรับตรงนี้ด้วยนะครับนี่เยอะ <laughs> รับรัวๆไปเลยนะครับ หืม เฮ้ย นี่ จ้างมาไม่ได้เรื่องเลยเมดเนี่ย แต่ก็ยังดีอยู่นะครับ ดีกว่าไม่ได้จ้างมานิดหน่อยนะครับถ้าไม่ได้จ้างนะครับบอกเลย อันนั้นนะครับที่ผมเพิ่งเก็บไปนะครับเต็มบ้านแน่ นี่แล้วก็เอา fishing rod นะครับไป ตกปลาต่อนะครับ ผมกะจะเอาปลาออกมานะครับ นี่เพิ่มหนึ่งร้อยสิบ hunger นะครับ ก็ผมก็เก็บปลาไปด้วยนะครับนี่ ตอนแรกนะครับ ก่อนที่จะมาอัดเกมนี้ครับ ผมเล่น The Mimic ไปนะครับเป็นเกมผีนะครับอ่า แล้วพอดีมันมีบั๊กอะไรบางอย่างครับก็เลยเลิกอัดไปนะครับ นี่เอ่อ ชิมิตี้แลบ ครับเอ่อ อะไรสักอย่างนี่แหละครับ เพิ่มจำนวน คิตตันเหรอครับ ลองดูนะครับน่าจะชั้นเออชั้นที่สามอยู่แล้วนะครับอ่านี่นะครับนักวิทยาศาสตร์ เพิ่มเงินเหรอครับเพิ่มทีละหนึ่ง million แต่ที่ผมดูแล้วไม่เห็นจะมีเลยนะครับอืม คืออะไรเหรอครับ ขึ้นแต่ทีละร้อยล้านทีละร้อยล้าน เออผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่นะครับน่าจะเกี่ยวกับข้างใน Wormhole Machine นี่แหละครับ ไหน อืม มีสเปซคริสตัลนะครับ อ่ะ อ่า โอ้โหฟอบอ้าว อ๋อ เพิ่มจำเพิ่มมูลค่าของคริสตัลนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นทองสอง billion นะครับ นี่ ต้องไปซื้อ hot chocolate แล้ว <laughs> พอดี Floppa ผม <laughs> ไม่ใช่ครับ Floppa ผมเหรอ นี่ hot chocolate ซื้อไปฝากกาด Floppa หน่อย กินไหม Floppa กินไหมโอ้ย เอ้า ใครอ่ะ ใครยิงอ่ะ อ้าว กาดเหรอ จะกินจะ จะตีได้ไง โอ้ย ให้กินก็ไม่กินเนาะ อืม <laughs> ล้อเล่นนะครับ ไม่ ไม่ได้ กินนะครับ แล้วก็ใครที่รู้บ้างนะครับว่า เออ แก้ แก้อันนี้ยังไงครับ คือ Floppa ไม่สบายนะครับ แล้วแก้ยังไง นี่ The Milkman นะครับ นม นม นมก็เป็นวัตถุดิบส่วนดีนะครับ ที่จะต้องอันนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ผมเช็คดูนะครับ ว่ามีร้าน มี โรงพยาบาลหรือเปล่า หรือมีร้านขายยาหรือเปล่า <laughs> จะเอามาให้ Floppa กินนะครับ จะได้ไม่ต้องป่วย อ่า แล้วก็ตอนนี้นะครับ ก็ เออใส่ นมไปใน อ่า ไปในตู้เซฟนะครับ อืม โอ้โห น่าสงสาร อ่ะ เฮ้ย อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว ผมเพิ่งสังเกตนะครับว่ามีซุปอะไรสักอย่างนี่แหละครับ นี่แล้วก็มีซุป สเปซซุปนะครับ เออ ต้องใช้แค่ ต้องใช้ เส้น เส้นอะไร เส้นสปาเกตตี้อะไรนั่นแหละ เอ้ยไม่ใช่ คือเส้นอันนี้ แล้วก็แครอทหนึ่งนะครับ แล้วถามกูว่าแครอทอยู่ไหน เออ แครอทอยู่ไหนเนาะ อ๋อ น่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าครับ ไม่รู้นะครับ แต่เก็บมาทั้งหมดเลยนะครับ อืม ตอนนี้ยังไม่เจอแครอทเลยนะครับ อืม ตรงนั้นเต็มเลย คือถามก่อนนะครับ มีคนเก็บเมล็ดให้ไหม เออ มันจะสบายกว่านี้นะครับ นี่ เก็บไม่ให้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจใครเลยนะครับ เอาจะจะเลื่อนอันนี้อ๋อแครอทมีแล้วนะครับเออเออเออ เมล็ดแครอท ปลูกเองนะครับนี่เมล็ดแครอท แต่ทำไมผมเลื่อนไม่ได้ครับเมื่อกี้ เออ ไปอันนี้ แล้วก็ มะเขือเทศ แครอท อ่าแล้วก็เอออะอะไรสักอย่างนี่แหละครับมัดรูมฮะมัดรูมเหรอ แล้วก็ แล้วก็สังเกตไปนานแล้วนะครับว่า <coughs> มันจะมีหนูนะครับที่เป็นแม่มดนะครับเขา เขาก็ มันจะมี น้ำยา น้ำยาวิ่งเร็วเอ่อน้ำยา น้ำยาหิวเลือดนะครับใช้สำหรับเอ่อ ใช้สำหรับสงครามบิงกัตนะครับ แล้วก็ น้ำยาลดความเครียดนะครับ อืม ใช้เห็ดนะครับอืมภาคแรกก็ยังมีเยอะอยู่นะครับ แต่ตอนหลังๆโอ้โหไม่ใช่แต่ตอนภาคที่สองครับ นี่แล้วก็ดีเจอิกโล ไป ปาร์ตี้เลยครับ happy เลย นี่ฟูครับ อืมแล้วก็ได้เมล็ดมาแล้วนะครับ <laughs> บ้าน บ้านดิสโก้หมดเลย มีไฟดิ ได้แต่ปลา อ้าว ได้กุญแจ backroom ไปด้วยโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไปยิงด่วนเลย จะจบ อี พี จะจบเกมอยู่แล้วเพิ่งรู้นะครับว่า backroom นะครับ ไม่ต้องตกปลาครับ ก็ อืม ก็มี เออ นี่ แล้วก็ ทำซุปอวกาศดีกว่าครับ ซุปอวกาศ นี่ นี่แล้วก็ต้องรอแครอทนะครับ รอไปก่อน นะครับ อืม ทำความสะอาดเองก็ได้ เออ เมดเพิ่งมา โอ้ มาเร็วกว่าเมด เมดปกติได้ไหม เมดสองจุดศูนย์ มาให้เร็วหน่อยดิ เออ อืม แล้วก็มารับอันนี้ด้วยนะครับ สามบิลเลียน แล้วก็จะขึ้นไปเก็บคริสตัลนะครับ ใน Wormhole Machine นะครับ อันนี้คือผมพากที่หลังนะครับ แล้วก็เพิ่งมารู้นะครับว่า ไอตัวไอสีเหลืองๆนั่นนะครับ ที่มันเกาะอยู่นะครับ คือมันช่วยให้ เออ ช่วยให้คริสตัลมันอันนี้เร็วใช่ไหมครับ โอ้ มี มีอีก มีอีก อ่ะ ช่วยให้คริสตัลเร็วใช่ไหมครับ แล้วคือผมลืมนะครับ ผมซื้อไปหนึ่งอันนะครับ ตอนนั้นกะจะซื้อแล้วนะครับ หลัง หลังคลิปนะครับ ฟาร์มไปนะครับ กะจะซื้อนะครับ แต่ลืม ลืมแล้วก็ แล้วก็ผมก็รู้กับตัวเองครับว่า เอ่อ รู้กับตัวเองนะครับว่า อ๋อ ซื้อหมดแล้ว น้อยจัง มีแค่หนึ่งอัน เออ ต้องไปซื้อใหม่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวก็ไปซื้อนะครับ อืม ตอนจบคลิปนี้นะครับ อืม นี่ อ่า ก็ เอ่อ แครอท แครอทมายัง ไม่เป็นไร ให้ปลาเป็น ให้ปลานะครับ ปลา Floppa กินปลา เพราะเป็นแมว เออ ก็ถูกแล้วนะ อือหือ ยังยัง เออ เนี่ยมัน เรียงลำดับเลยนะครับ หรือเปล่า หรือว่า เอ่อ space soup น่าจะเยอะกว่าเค้กนะครับ แสดงว่า เค้กนะครับ ถ้าผมลืม space soup นะครับ เค้กนี่แหละครับ เยอะที่สุดนะครับ ว่านะครับ ไม่รู้ครับ เพราะรู้สึกว่ามันเรียงกันนะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้เหมือนภาคแรกหรือเปล่า ให้ Floppa กิน เอาไปไหน อืม happiness มาฮะ ฮะ hyper hyper เหรอ อุ้ย สงสัย สงสัยบ้าแล้ว เมา อืม ยังไม่เสร็จอีกนะครับ โอ้ Carrot seed จะจะเอ่อ catnip catnip อย่างที่ดูนะครับ ก็ ทำให้ Floppa hyper นะครับ นี่ catnip ดีอยู่ ครับ โอ้โห เป็นอาหารของ Floppa ที่กินเล่นได้เลยนะครับ อืม นี่ก็ เก็บเมล็ดไปเรื่อยๆแล้วครับ อยากจะหาไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ อืม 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 ก็ เพิ่งมารู้นะครับว่าเลื่อน เลื่อนยังไง ก็เลื่อน เลื่อนตรงข้างๆนะครับ จะเอา tomato แครอทยังไม่เอานะครับ tomato later tomato แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาแครอทนะครับ อืม รออยู่นี่หว่า นี่ก็เอาแครอทก่อน นี่นะครับ ลืมนะครับว่าเลื่อนยังไง เอาเอา โอ้ย เสียไปเลยโอ้โห ก้อนแดงๆอันนั้นนะครับ อีเวนต์ อีเวนต์อุกกาบาตตกกว่าจะมานะครับยากเลยโอ้โห เสียวัตถุดิบไปเยอะเลย คือมัน คืออีเวนต์ อีเวนต์ อุกกาบาตตกนะครับผมครับจะเล่นเกมจบแล้วเพิ่งเห็นแค่หนึ่งครั้งเองนะครับโอ้โห เสียดายเลยนะครับแต่ก็ในไหนๆก็จะจบเกมแล้วเออ เออ เอาใหม่เอาใหม่ยอมใจ เออ โอ้โหเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยโอ้ ดำๆเหมือน เออ ไอ้ ก้อนดำๆเหมือนภาคแรกเนี่ยเลยเป็นก้อนหิน ไม่ใช่นะครับน่าจะเป็นอาหารใหม่นะครับ อ่าแล้วก็ ฮอตช็อกโกแลตต้องมาแล้วครับโคกับซิกนะครับโอ้โห ที่ happiness นะครับไม่ไหว พ่อป้าพ่อป้าบอกไม่ไหว <laughs> นี่ว่าแล้วโอ้ เสียดายวัตถุดิบยังด่วน แครอท noodle มีตัวลายมีตัวลาย นี่ซุปอวกาศ เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนเช็คก่อนอ่าถูกนะครับ จะได้เอ้ย จะได้ Floppa จะได้กิน ซุปอวกาศแหละ Floppa ก็ Floppa จะได้กินซุปอวกาศแล้ว Floppa สามารถจะ กั้นหายใจในอวกาศ งั้นก็ปล่อย Floppa ไปในอวกาศเลย <laughs> นี่ เลี้ยง happiness ด้วยครับโอ้โห happiness แทบจะนี้ ก็จะเอาวันนี้มาแล้วครับเป็นเค้กเอาเค้กมาดีกว่า แล้วก็คลิปนี้ได้รู้จักกับอุปกรณ์อวกาศใหม่นะครับ โฟกัสอันนี้นะครับโฟกัสที่อุปกรณ์อวกาศนะครับของที่ยังซื้อไม่ครบแล้วก็ หนึ่งแบบหลักๆเลยนะครับก็คือซุปอวกาศนะครับนี่ space soup ซุปอวกาศ โอ้โห แดงนะครับแดง อันนี้เรียกว่าซุปเหรอครับทำไมเอ๊ะเรียกว่าซุปอวกาศเหรอครับนี่โอ้โห สามร้อย แต่เปลืองวัตถุดิบไงบอกจริงๆเล่นจะจบเกมอยู่แหละหาได้แค่หนึ่งครั้งอ่ะคิดดู โอ้ ชีวิต อ่า ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ